กับทีม อินฟินิตี้ นะคะจากโรงเรียนปะทิววิทยาค่ะเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจฟื้นฟูข้าวเหลืองปะทิวค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนี้ด้วยค่ะ
ปะทิวนี่ชุมพรเลยใช่ไหม มาจากชุมพรเลยค่ะ มันจะมาไกลที่สุดนะทีมนี้
มาไกล เอาข้าวมาแจกด้วยไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพวกเราตัวแทนทีม อินฟินิตี้ จากโรงเรียนปะทิววิทยาอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับและวันนี้นะครับพวกเราก็คือมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับเรียกได้ว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่มีโอกาสมายืนณเวทีตรงนี้ครับและมีโอกาสได้มาเข้าร่วมโครงการเยาวชนคิดดีทำดี แปดสิบสี่ โครงการกับครอบครัวข่าวสามครับวิถีชีวิตของชาวไทยครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนส่วนใดภูมิภาคใดก็ตามครับ แต่เราก็ล้วนแต่ผูกพันกับวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมครับ ไม่ว่าเราจะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวไกลไปสักเท่าใดก็ตามครับแต่เราก็ยังคงต้องทานข้าวครับ ข้าวที่ให้ชีวิตข้าวที่เป็นบ่อกเกิดของวัฒนธรรมดังพ่อหลวงของเราครับที่ท่านทรงเล็งเห็นความสำคัญของข้าวครับและแม้กระทั่งในวังจิตรลดาบ้านของพระองค์เองครับก็ยังทรงมีนาข้าวให้ประสบนิกรชาวไทยนักเรียนนักศึกษาได้เข้าไปศึกษาดูงานกันและสามารถนำมาใช้ได้อย่าง จริงจังนะครับ และเนื่องในโอกาสนี้นะครับพวกเราก็ได้ ได้เรียนรู้จากที่ท่านนะครับ ได้นำมาเป็นแรงแรงกายแรงใจนะครับให้พวกเราได้มาทำงานในครั้งนี้ครับซึ่งนั่นก็คือพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิวนั่นเองครับและนี่ก็นำไปสู่โครงการเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจฟื้นฟูข้าวเหลืองปะทิวครับ
ค่ะจากโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจฟื้นฟูข้าวเหลืองปะทิวนะคะทุกคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าโครงการนี้เป็นมายังไงทำไมพวกเราถึงจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาโครงการนี้นะคะมีความเป็นมาก็คือข้าวเหลืองปะทิวนะคะเป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองอำเภอปะทิวและที่สำคัญนะคะมีที่ปะทิวที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะกรมการข้าวนะคะได้นำข้าวพันธุ์เหลืองปะทิวนี้นะคะไปปลูกแบบคัดเลือกเมล็ดค่ะจนกลายเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายไปยังต่างจังหวัดเลยนะคะ
แสดงว่าดังมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะดังไปจนถึงจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะแต่ที่น่าสลดใจก็คือนะคะเกิดปรากฏการณ์พายุใต้ฝุ่นเกค่ะพัดกระหน่ำมาที่อำเภอปะทิวของเรานะคะทำให้ข้าวเหลืองปะทิวของเราสูญหายไปค่ะ
น่าเสียดายมากเลยนะครับอันนี้ก็
ใช่ค่ะแต่ที่น่าสลดใจมากกว่านั้นก็คือชาวบ้านไม่ปลูกข้าวเหลืองปะทิวแล้วค่ะแต่กลับมาปลูกปาล์มน้ำมันแทนนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับอันนี้
เป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะคะแต่พวกเราก็ยังภาคภูมิใจเล็กๆว่า มีชาวบ้านบางส่วนค่ะ รวมกลุ่มกันเพื่อจะฟื้นฟูข้าวเหลืองปะทิวอีกครั้งค่ะ พวกเรานะคะ นักชุมนุมสิ่งแวดล้อมโรงเรียนปะทิววิทยาตระหนักถึงความสำคัญ จึงรวมกลุ่มกันเพื่อลงพื้นที่ปลูกข้าวเหลืองปะทิวด้วยตนเองค่ะ จากการลงพื้นที่นะคะ พวกเราได้ถึงความทำได้การทำงานที่ดี
สองนาที
ได้ความรักความสามัคคี และได้รู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยของชาวนาด้วยค่ะ
ค่ะและทุกท่านนะคะก็คงได้ทราบเรื่องข้าวเหลืองปะทิวกันมาบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้าวเรากินและอิ่มท้องค่ะแต่พวกเรานะคะสมาชิกชุมนุมสิ่งแวดล้อมโรงเรียนปะทิววิทยาทุกคนค่ะทำนาและอิ่มใจ
ค่ะ
พวกเรานะคะ ช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำงาน ทำงานชิ้นนี้ค่ะจนกลายเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนปะทิววิทยาไปเลยละค่ะและนี่นะคะก็คือภาพบางส่วนของกิจกรรมที่พวกเราได้ร่วมกันทำขึ้นมาค่ะ
ค่ะ สังเกตได้จากเด็กนักเรียนโรงเรียนปะทิววิทยาทุกคนจะตัวดำนะคะ อ๋อไม่ใช่นะคะ อ๋อเป็นคนใต้ต้องตัวดำค่ะค่ะ
ค่ะและเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษา ครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาพวกเราทุกคนนะคะก็ขอ ร่วมมือร่วมใจกันถวายเป็นของขวัญถวายแด่พ่อหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราค่ะ